ให้คุณพ่อคุณแม่ดูแลลูกแบบนี้หลังจากที่ลูกไปรับวัคซีนกลับมาแล้วนะคะ การที่ลูกไปรับวัคซีนนะคะ อาจจะมีอาการข้างเคียงหรือภาวะแทรกแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไข้ผื่นแพ้นะคะ หรือว่ามีปัญหาเรื่องของระบบทางเดินหายใจระบบขับถ่ายอะไรก็แล้วแต่ให้คุณแม่สังเกตอาการอย่างใกล้ชิดนะคะ อย่างน้อยก็ประมาณสัก สี่สิบแปด ชั่วโมง เพราะว่าวัคซีนบางตัวนะคะ ก็มีผลทำให้เด็กเป็นไข้ได้ หรือทำให้เด็กเกิดผดผื่นขึ้นได้นั่นเองค่ะ คุณแม่ควรหมั่นสังเกตนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของไข้ หากลูกมีไข้หลังจากที่รับวัคซีนมาแล้ว คุณแม่ก็ไม่ต้องกังวลมากจนเกินไป เพราะไข้ที่เกิดขึ้นก็คือไข้จากวัคซีน ถ้ามีไข้นะคะ ก็คือ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสขึ้นไป ให้คุณแม่เช็ดตัวลดไข้ การเช็ดตัวนะคะ ให้เช็ดตัวด้วยน้ำอุณหภูมิห้องหรือน้ำอุ่น ห้ามนำน้ำเย็นมาเช็ดตัวลูก แล้ววิธีการเช็ดเช็ดย้อนรูขุมขนนะคะ จากปลายมือปลายเท้านะ หรือว่าลำตัวเนี่ยเข้าสู่หัวใจ เพื่อเป็นการเปิดรูขุมขน เพื่อเป็นการช่วยระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็หมั่นสังเกตนะคะ ถ้าไม่มีอาการแพ้รุนแรงใดๆนะ ส่วนใหญ่เด็กก็จะมีอาการดีขึ้นใน สองสาม วันหลังจากฉีดวัคซีน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าชะล่าใจนะคะ หมั่นสังเกตอาการอย่างใกล้ชิดด้วย เพราะเด็กบางคนก็แพ้วัคซีนก็มีนะคะ ซึ่งการแพ้วัคซีนก็จะค่อนข้างรุนแรงต่อระบบผิวหนัง ระบบทางเดินหายใจ หรือว่าระบบขับถ่ายระบบย่อยอาหารของลูกนั่นเองค่ะ